ดังนั้นทีนี้ไอ้แฟลชม็อบภาค 2เนี่ย มันเริ่มเมื่อวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม
ใช่เขานัดกันไงเขามีนัดหมายการผ่านโซเชียลวัน
เอาละครับ
นั้น
ก่อนวันที่ 18 กรกฎาคมสักกลางสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มมีการ ปลุกกันผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช่เขามีการส่งเพจข้อความเชิญชวนกันผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆทุกช่องทาง
เอาไปดูตัวอย่าง
มีอะไรบ้าง
สักหนึ่งเพจสักหนึ่งเพจ
เขาเชิญชวนกันอย่างไรนี่เลยเอาจริง 17 น. 18 กรกฎาคมนี้ใครไม่ทนให้ไปกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครั้งแรกก็นึกว่าไปกันสัก100 200 ไปกันสัก100 200มันก็แค่นั้น
แล้วเดี๋ยวก็จะจบ ก็คิดว่าไม่มีอะไร
ก็ ปรากฏว่าแม้กระทั่ง คนแสดงแม้กระทั่งฝ่ายต่อต้านรัฐบาล ก็ค่อนข้างจะนอกเหนือความคาดหมายก็ค่อนข้างแปลกใจที่ปรากฏว่าวันนั้น
คนมามากพอสมควร
วันที่ 18 ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยราชดำเนินมีคนไหลไปรวมกันไม่ต่ำกว่า 2,000 คน
ค่ะมากพอสมควรไปดูภาพดูจากสถานที่นะ
เอาไปดู เหตุการณ์วันนั้นสักนิดสิครับ ไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะ
ประเมินนะเบื้องต้น
ไม่ต่ำกว่า 2,000 คนนะ
ค่ะมีเครื่องขยายเสียงต่างๆมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือ
ย้ำนะครับว่าขณะนี้ยังบังคับใช้พรก.ฉุกเฉิน
ถูกต้องยังมีผลอยู่การชุมนุมใดๆจะต้องขออนุญาตแจ้งรายละเอียดต่างๆของการชุมนุมด้วย
ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 18 ไปไหลไปรวมกันที่นั่นกลมๆก็คือ 2,000 สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันก็ถือว่าเยอะ
ค่ะ ค่ะนี่
นอกเหนือความคาดหมายต้องบอกว่านอกเหนือความคาดหมาย
ภาพตอนค่ำจะเห็นว่าเต็มเลยนะเห็นไหมนี่ภาพตอนค่ำ
นอกเหนือความคาดหมายจริงๆไม่แค่นั้นครับ มีการไลฟ์สดๆผ่านโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
โอ้โห ผมว่าพลานุภาพที่จะบังเกิด
ตอนไลฟ์เนี่ย
สิ่งที่จะเขย่าความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเรียกให้ พวกบรรดาสาวกแฟลชม็อบภาคหนึ่งให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะ
ตอนไลฟ์สด
พลานุภาพของไลฟ์สดๆผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละ
นี่แหละตอนไลฟ์สดนี่แหละ
โอ้
แล้วมันยิ่งได้เห็นแนวร่วมได้เห็นคนมันก็ค่อนข้างมีผลนะ
ทีนี้มันมีอยู่มีรูปธรรมอยู่สักสองประการที่ทำให้สักสองสามประการนะที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะแฟลชม็อบภาค
ค่ะ
2ทำท่าจะกลับมาจริงๆนะหนึ่ง คนมาไม่ต่ำกว่า 2,000
ค่ะ
สองทันทีที่เกิดอีเวนต์กันตรงนั้นวันที่ 18 กรกฎาคม ก็ได้รับการตอบรับจากมวลชนที่เป็นระดับชนชั้นกลางระดับปัญญาชนในบ
บางวงการ
างวงการยกตัวอย่างเช่นแม้กระทั่งคนในวงการนางงามอะ
ใช่ค่ะ
มาริยา
มาริยาพูลเลิศลาภนะคะอดีต Miss Universe Thailand 2017 ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ามาริยานางงามมาริยาเธอโพสต์ใน IG ของเธอ ด้วยข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Hashtag Thailand Hashtag Change Hashtag
Peaceful protest
Peaceful Protest Stay safe นะคะ Stay safe นะคะ
If you are sick ถ้าคุณเสี่ยง stay home. If you are out wear a mask. Wish I was there. ก็แปลง่ายๆก็คือขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจก็ให้อยู่บ้าน และสวมหน้ากากเมื่อเข้าชุมนุมด้วย ฉันก็อยากจะไปยืนอยู่ในจุดตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ตรงนี้สำคัญฉันก็อยากจะยืนอยู่จุดนั้นเหมือนกัน
คือเหมือนอยากจะไปร่วมด้วยนั่นแหละ ก็แปลความได้แบบนี้
มาริยาแล้วเธอก็โพสต์ภาพของแฟลชม็อบที่อนุสาวรีย์
ใช่ค่ะ
ประชาธิปไตยในยามค่ำคืนที่ทุกคนชูมือถือแล้วก็เปิดไฟจากมือถือ
ช่วง1 ทุ่ม
ช่วง1 ทุ่ม
โดยประมาณ
แล้วก็ใต้ภาพ
ติดแฮชแท็กค่ะ
เธอก็ติดแฮชแท็ก
เยาวชนปลดแอกก็คือกลุ่มของเยาวชนที่นัดรวมตัวกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาใช้ชื่อนี้ค่ะ
ครับ ตัดกลับไปที่คนทำมาหากินเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีชื่อว่า Nice to Meet ยำก็คือ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะ
ร้านขายอาหารยำนั่นแหละ
คนทำมาค้าขายบางคนเนี่ยไม่ค่อยอยากยุ่งการเมืองเพราะว่ามันจะมีผลกับตัวเองจะขายถ้าเขาไม่ชอบกลุ่มนี้เราไปเชียร์มันจะทำให้ขายของไม่ได้
ถูก โอเค เจ้าของร้าน Nice to Meet ยำมันนะครับก็แถวแถวตอกจันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถนนจันทร์เขาบอกอยู่แถวถนนจันทร์ตอกจันทร์ค่ะ
ตอกจัน ถนนจัน ยานนาวาได้แหละ โพสต์ใน Facebook ของร้านเลยนะฮะประกา
ค่ะ
ศ
ค่ะ
เราจะไม่ทนอีกต่อไป
ค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 หากใครไปร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพียงแสดงรูปภาพหรือหลักฐานในการไปร่วมชุมนุม รับส่วนลดค่าอาหารไปเลย 20% จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนแกนนำกินฟรีฟรีแบบไม่มีอะไรกั้นฟรีทั้งโต๊ะเลยแกนนำ แล้วก็ตอนท้ายทางร้านก็บอกว่าทางร้านขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นตัวแทนของพวกเราในการแสดงออกในครั้งนี้
โอเคแล้วก็ติดแฮชแท็กเยาวชนปลดแอกแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดไม่ถึงนะพลานุภาพของแฟลชม็อบเนี่ยมันเข้าไปในความรู้สึกนึกคิด
ทุกกลุ่ม
ดูเหมือนสาวกแฟลชม็อบภาคหนึ่งทำท่าจะกลับมาแล้วนะ
ค่ะ มีความน่าจะเป็นแล้วค่ะ
เอาละครับ
ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้นะคะ
จากวันที่ 18 ขยับมาวันที่ 19 กรกฎาคม 19 กรกฎาคมปรากฏว่าที่ท่าแพเชียงใหม่
ค่ะ
เขาก็ไปรวมตัวกันจัดอีเวนต์เราไม่ทนที่นั่น
ใช่ค่ะ
และวันเดียวกัน 19 กรกฎาคมที่จังหวัดอุบลราชธานีศาลหลักเมือง
ก็มีจัดเหมือนกันไปรวมตัวกัน
ก็มีคนไปรวมตัวจัดอีเวนต์เราไม่ทนที่นั่น
ช่วงข้ามวันจากวันเสาร์อาทิตย์นะคะเขาสามารถนัดกันได้2จุดนะ เชียงใหม่และอุบลค่ะ
ครับครับจากวันที่ 19 ขยับมาวันนี้คือวันที่ 20 ใช่ไหมฮะ
วันนี้วันที่ 20 แล้วค่ะ
ปรากฏว่ามีกลุ่มคนที่รวมตัวกันและก็เรียกชื่อกลุ่มตัวเองว่าแนวร่วมนวชีวิน
ใช่ค่ะ เขานัดกันค่ะวันนี้
แนวร่วม นวชีวินเท่าที่จับได้นะจะเป็นบรรดาศิษย์เก่าโรงเรียน นครสวรรค์ จบจากมัธยมก็กระจายไปอยู่ตามที่ทางต่างๆ
ค่ะ
ก็มารวมกันอะไรประมาณนั้นบางคนก็ไปอยู่ที่ มหาลัยศรีปทุมข้างราบ11ดังนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
บางคนก็แล้วแต่
ก็รวมกลุ่มกันรวมทั้งแถวมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะคะ
เขาก็มารวมตัวกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่าแนวร่วมนวชีวินวันนี้เขาจะไปแสดงอาการไม่ทนที่ทำเนียบรัฐบาล
ทำเนียบรัฐบาลเวลาบ่ายโมงตรง
นะครับเห็นไหมครับ
เขาก็มีการนัดไปเจอกันนะคะที่นั่นค่ะ
ไม่ต้องใช้คนเยอะ
วันนี้
แต่ใช้ความถี่ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
และทุกครั้งที่จัดอีเวนต์ก็จะเป็นข่าว
ค่ะ
ทุกครั้งที่จัดอีเวนต์ก็จะไลฟ์สดๆผ่านโซเชียลมีเดีย
นั่นแหละคือประเด็นตรงนั้นแหละ
ดังนั้นไม่ต้องนั่งประชุม ดังนั้นไม่ต้องเรียกผู้คนมารวมตัวกันเยอะๆเป็นหมื่นเป็นแสน
กันเยอะ ไลฟ์สดอยู่ที่ไหนก็ดูก็เห็นก็รับรู้อารมณ์ร่วมกันได้
ด้วยพลังของโซเชียลมีเดียมันร้อยรัดผู้คนเข้าหากันมันจะกลายเป็น
เร็วนะ
community ที่ทรงพลานุภาพจริงๆ
ใช่ถ้าแนวคิดตรงกันนี่ไปได้เร็วมาก
จากวันนี้ 20 ขยับไปวันพุธที่
วันพุธ
22 กรกฎาคม
มีนัดกันอีกแล้วนะคะที่แหลมแท่นชลบุรีค่ะเชิญชวนพี่น้องชาวชลบุรีที่ทนไม่ไหวอีกแล้วมาเก็บขยะ วันพุธที่ 22 กรกฎาคมณแหลมแท่นเวลา 17 นาฬิกาเตรียมหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือมาด้วยนะคะ
เอาละครับ
เขานัดกันไปเก็บขยะค่ะแต่ไปแสดงออกกันที่นั่นนะ
จากเก็บขยะคราวนี้ไปกันที่วันเดียวกันวันพุธที่ 22 กรกฎาคม
ค่ะ
ที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ค่ะ
เขาก็นัดกันณลานแปดเหลี่ยมมมส.
มมส.
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็บอกถึงเวลาของพี่น้องชาวอีสานอีสานสิบทน 22 กรกฎาคมเวลา 17 น.ณ ลานแปดเหลี่ยมมมส.
ครับ ขยับไปอีกหนึ่งคิวก็คือวันที่ 24 กรกฎาคมแต่คราวนี้จะเป็นนักศึกษาที่จังหวัดลำพูน
กรกฎาคม ใช่ค่ะคนลำพูนก็จะไม่ทนโว้ยวันศุกร์ที่ 24 17 น.ณ ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี
โอเคประมาณนั้นนะฮะ
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบวันที่ 2 สิงหาคม
มีนัดหมายกันค่ะณลานหน้าบึงพรานชัย101ค่ะ
เอาละครับ
เสียงร้องเราจะดังกึกก้อง
เอาละครับเอาละครับนี่คือ
ความเคลื่อนไหว
ความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาแฟลชม็อบภาค 2 มันกำลังกลับมาหรือไม่ถ้ากลับมาในจังหวะนี้สังคมในภาพรวมจะว่าอย่างไรสังคมจะตอบรับหรือไม่
นั่นก็คือสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้นะคะเพราะมันมีกระจายกันไปหลายเวที
ครับครับ